ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทัพไทยสุดล้ำค่ะ เปิดตัวโดรนพลีชีพ เอฟ พี วี ค่ะ ฝีมือคนไทย ส่องเขมรเรียลไทม์ค่ะ ติดบึ้มแรงพุ่งชนแม่นทะลุรถถังได้ค่ะ กองทัพไทยสุดล้ำค่ะ เปิดตัวโดรนพลีชีพแบบ เอฟ พี วี ค่ะ ฝีมือคนไทย ปฏิบัติการในภารกิจเชิงยุทธวิธีด้วยแนวคิด One Bomb All Target ค่ะ ส่องเขมรแบบเรียลไทม์นะ ติดบึ้มแรง พุ่งชนแม่นทะลุรถถังได้ค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพจ Military Weapon ค่ะ อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีโดรนพลีชีพฝีมือคนไทยนะ โดยระบุข้อความบอกว่า โดรนพลีชีพแบบ เอฟ พี วี First Person View Kamikaze Drone ค่ะ ผลงานความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบิน และอวกาศกองทัพอากาศค่ะ ร่วมกับกรมสรรพาวุธทหารอากาศ ที่ประสานองค์ความรู้ค่ะ สู่การสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่ยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศค่ะ ซึ่ง เอฟ พี วี Kamikaze Drone ค่ะ คือก้าวสำคัญในการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ เพื่อปฏิบัติการในภารกิจเชิงยุทธวิธี ด้วยแนวคิด One Bomb All Target ค่ะ สามารถสร้างขีดความสามารถที่ตอบสนองต่อสมรภูมินะคะ ครอบคลุมทุกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำค่ะ โดยโดรน เอฟ พี วี นี้ค่ะ สามารถบรรทุกระเบิดแสวงเครื่องนะคะหรือ ที เอ็น ที ขนาด หนึ่ง ปอนด์ได้ สี่ แท่งค่ะ หรือราว หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ทำความเร็วได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งได้มีการทดสอบทิ้งระเบิดแสวงเครื่องนะ รวมถึงการติดตั้งระเบิดในการพุ่งชนเป้าหมาย ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ รวมถึงสามารถดัดแปลงให้ติดตั้งอุปกรณ์ในการทำภารกิจอื่นๆได้นะ เช่นการติดตั้งกล้องสำหรับตรวจการรอบพื้นที่ฐานค่ะ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ สำหรับโดรนพลีชีพแบบ เอฟ พี วี นี้นะคะ หรือว่า First Person View เนี่ยนะคะ คือโดรนที่ควบคุมผ่านกล้องติดตั้งด้านหน้าค่ะ ส่งสัญญาณภาพแบบเรียลไทม์ไปยังแว่นตาหรือจอมอนิเตอร์ของผู้บังคับนะคะ ซึ่งทำให้คนบังคับเนี่ยมองเห็นมุมมองเสมือนอยู่บนโดรนโดยตรงนะคะ คล้ายกับการขับเครื่องบินหรือรถจากมุมมองบุคคลที่หนึ่งค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณสมบัติหลักของโดรน เอฟ พี วี นี้นะ ใช้กล้องและก็ระบบส่งภาพความหน่วงต่ำนะคะ บังคับได้แม่นยำรวดเร็วนะ คล่องตัวในพื้นที่ซับซ้อน เหมาะกับการโจมตีเป้าหมายแบบพุ่งชนพลีชีพนะ เพราะสามารถเล็งแล้วก็บังคับเข้าชนเป้าหมายได้อย่างตรงจุดค่ะ ซึ่งโดรน เอฟ พี วี ค่ะ แบบพลีชีพถูกดัดแปลงให้ติดวัตถุระเบิดนะ เช่น ที เอ็น ที หรือว่า ซี โฟร์ นะ หรือว่าบอมแสวงเครื่องนะ ซึ่งนักบิน เอฟ พี วี ค่ะ บังคับโดรนพุ่งเข้าชนเป้าหมายโดยตรงนะ เช่นรถถัง ป้อมปราการ กองกำลังฝ่ายตรงข้ามนะ เพื่อชนเป้าหมาย ซึ่งระเบิดเนี่ยก็จะทำงานนะทำลายเป้าหมายพร้อมโดรนไปเลยนะถือว่าเป็นอาวุธที่หลายประเทศนะรวมถึงในสงครามปัจจุบันอย่างยูเครนรัสเซียเนี่ยก็นิยมใช้นะเพราะว่าราคาถูกทำเองได้แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยสูงนะทั้งนี้ค่ะทางเพจดังกล่าวค่ะยังได้โพสต์ถึงการสนับสนุนการป้องกันฐานบินของกองทัพอากาศไทยค่ะโดยการสร้างแท่นยิงประกอบปืนเล็กยาวอัตโนมัติโดยระบุข้อความนะบอกว่ากรมสรรพาวุธทหารอากาศกองทัพอากาศไทยนะให้การสนับสนุนการป้องกันฐานบินโดยสร้างแท่นยิงประกอบปืนเล็กยาวอัตโนมัติค่ะเพื่อทำการยิงเป็นกลุ่มกระสุนนะต่อเป้าหมายทางอากาศซึ่งดำเนินการโดยกองโรงงานสรรพาวุธสามนะกรมสรรพาวุธทหารอากาศค่ะโดยแท่นยิงนี้ค่ะสามารถติดตั้งทำการยิงนะบนพื้นดินได้นะคะหรือจะติดตั้งบนรถยนต์สงครามชนิดช่วยรบหรือว่ารถปิกอัพนั่นเองนะเพื่อการใช้งานโดยรอบพื้นที่รับผิดชอบของกองบินค่ะประกอบด้วยปืนเล็กยาวอัตโนมัติจำนวนสามกระบอกด้วยกันโดยทำกลไกประกอบไว้นะสำหรับการยิงพร้อมกันทีเดียวนะหากปืนกระบอกใดกระบอกหนึ่งขัดข้องหรือกระสุนหมดเนี่ยคนยิงเนี่ยนะสามารถถอดเปลี่ยนหรือบรรจุเพิ่มเติมได้ทันทีนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยโดรนเนี่ยก็ถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่กองกำลังติดอาวุธเริ่มนิยมใช้กันแล้วนะแล้วก็จะมีการใช้มากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะซึ่งสมควรที่มีการต่อต้านและยับยั้งโดยวิธีใดๆนะซึ่งการใช้อาวุธยิงเป็นกลุ่มกระสุนต่อโดรนเนี่ยเป็นวิธีที่ประหยัดนะแล้วก็ได้ผลจริงๆนะซึ่งวิธี back to basic เนี่ยที่หน่วยระวังป้องกันที่ตั้งสมควรมีไว้ใช้นะในงานที่จะรักษาความปลอดภัยเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินในเขตรับผิดชอบของกองทัพอากาศนั่นเองค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ